นวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศการศึกษา Innovation and Information Technology in Education นะครับ นวัตกรรม Innovation คือการนำเอาสิ่งใหม่ ซึ่งอาจจะอยู่ในรูปของความคิดหรือการกระทำ รวมทั้งสิ่งประดิษฐ์เข้ามาใช้ในระบบการศึกษานะครับ เพื่อมุ่งหวังที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มีอยู่เดิม ให้ระบบการจัดการศึกษามีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะฮะ ทำให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถเกิดการเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว เกิดแรงจูงใจในการเรียน และช่วยให้ประหยัดเวลาในการเรียนนะครับ เช่น การสอนโดยใช้คอมพิวเตอร์ช่วยสอน การใช้วิดีทัศน์เชิงโต้ตอบ Interactive Video สื่อหลายมิติ ไฮเปอร์มีเดีย และอินเทอร์เน็ตเหล่านี้เป็นต้นนะครับ นวัตกรรมทางการศึกษาต่างๆที่กล่าวถึงกันมากในปัจจุบันนะครับ อันดับแรกก็คือ e-learning e-learning หรือ Electronic Learning จะหมายถึงการเรียนผ่านทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งใช้การนำเสนอเนื้อหาทางคอมพิวเตอร์ ในรูปของสื่อมัลติมีเดีย ได้แก่ข้อความอิเล็กทรอนิกส์ ภาพนิ่ง ภาพกราฟิก วิดีโอ ภาพเคลื่อนไหว ภาพสามมิติ แล้วก็ยังมีอื่นๆอีกมากมายนะครับ e-learning ยังหมายถึงการศึกษาที่เรียนรู้ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โดยผู้เรียนรู้จะเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ การเรียนรู้จะเป็นไปตามปัจจัยภายใต้ทฤษฎีแห่งการเรียนรู้อยู่สองประการนะครับ ก็คือเรียนตามความรู้ความสามารถของผู้เรียนเอง และก็การตอบสนองในความแตกต่างระหว่างบุคคล ก็หมายถึงเวลาที่แต่ละบุคคลใช้ในการเรียนรู้นะครับ การเรียนจะกระทำผ่านสื่อบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โดยผู้สอนจะนำเสนอข้อมูลความรู้ให้กับผู้เรียนได้ทำการศึกษาผ่านบริการ World Wide Web หรือว่าเว็บไซต์นะครับ โดยอาจให้มีปฏิสัมพันธ์ เช่น สนทนา โต้ตอบ ส่งข่าวสารระหว่างกันนะครับ จะมีการเรียนรู้อยู่ด้วยกัน สาม รูปแบบ ก็คือผู้สอนกับผู้เรียน ผู้เรียนกับผู้เรียนอีกคนหนึ่ง หรือผู้เรียนคนหนึ่งกับกลุ่มของผู้เรียนนะครับ ปฏิสัมพันธ์นี้สามารถกระทำผ่านเครื่องมือ สอง ลักษณะก็คือ ลักษณะที่หนึ่ง แบบ Real Time ก็ได้แก่การสนทนาในลักษณะของการพิมพ์ข้อความ แลกเปลี่ยนข่าวสารกัน หรือส่งในลักษณะของเสียงหรือภาพนะครับ ลักษณะที่สอง แบบ Non Real Time ก็ได้แก่การส่งข้อความถึงกันผ่านทางบริการอีเมล เว็บบอร์ด Newsgroup เป็นต้นนะครับ นวัตกรรมที่สองนะครับ ห้องเรียนเสมือนจริง Virtual Classroom นะฮะ ห้องเรียนเสมือนจริงเป็นการจัดสิ่งแวดล้อมในความว่างเปล่าหรือว่า Space นะครับ โดยอาศัยศักยภาพของเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ เพื่อให้เป็นการจัดประสบการณ์เสมือนจริงแก่ผู้เรียน นอกจากนั้นยังมีสิ่งสนับสนุนอื่นๆ ที่จะช่วยทำให้การมีปฏิสัมพันธ์แบบเผชิญหน้า ซึ่งบางโอกาสก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ หรืออาจจะเป็นไปได้ยากนั้น สามารถกระทำได้เสมือนบรรยากาศการพบกันจริงๆ กระบวนการทั้งหมดดังที่กล่าวมานี้นะครับ ไม่ใช่เป็นการเดินทางไปที่โรงเรียนหรือว่ามหาวิทยาลัยนะครับ แต่จะเป็นการเข้าถึง ด้านการพิมพ์ การอ่านข้อความ หรือข้อมูลผ่านคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อเข้ากับระบบคอมพิวเตอร์ที่มีซอฟต์แวร์เพื่อควบคุมการสร้างบรรยากาศแบบห้องเรียนเสมือนจริงนะครับ การมีส่วนร่วมจะเป็นแบบภาวะต่างเวลา ซึ่งทำให้ผู้เรียนในระบบห้องเรียนเสมือนจริง สามารถเชื่อมต่อเข้าไปศึกษาได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ นวัตกรรมที่สามนะครับ สื่อหลายมิติ สื่อหลายมิตินั้นเป็นสื่อผสมที่พัฒนามาจากข้อความหลายมิติ ซึ่งแนวความคิดเกี่ยวกับข้อความหลายมิติ หรือว่า Hypertext นะครับ มีมานานหลายสิบปีแล้วนะครับ โดยแวนนิวา บรูซ เป็นผู้ที่มีความคิดริเริ่มเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยเขากล่าวว่าน่าจะมีเครื่องมืออะไรสักอย่าง ที่ช่วยในเรื่องของความจำและความคิดของมนุษย์ ที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถสืบค้นและเรียกใช้ข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ได้หลายๆข้อมูลในเวลาเดียวกันนะครับ เหมือนกับที่คนเราเนี่ยสามารถคิดเรื่องต่างๆได้หลายเรื่องในเวลาเดียวกันนะฮะ สำหรับความสำคัญของนวัตกรรมทางการศึกษานะครับ นวัตกรรมมีความสำคัญต่อการศึกษาหลายประการ ทั้งนี้เนื่องจากในโลกยุคโลกาภิวัตน์มีการเปลี่ยนแปลงในทุกด้านอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งความก้าวหน้าทั้งทางด้านเทคโนโลยีและสารสนเทศ การศึกษาจึงจำเป็นต้องมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงจากระบบการศึกษาที่มีอยู่เดิมนะครับ ให้ทันสมัยต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี และสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ อีกทั้งเพื่อแก้ไขปัญหาทางด้านการศึกษาบางอย่างที่เกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพเช่นเดียวกันนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางด้านการศึกษาจึงจำเป็นต้องมีการศึกษาเกี่ยวกับนวัตกรรมการศึกษาที่จะนำมาเพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหาทางด้านการศึกษาในบางเรื่อง เช่น ปัญหาที่เกี่ยวเนื่องกับจำนวนผู้เรียนที่มากขึ้น การพัฒนาหลักสูตรให้ทันสมัย การผลิตและพัฒนาสื่อใหม่ๆขึ้นมา เพื่อตอบสนองการเรียนรู้ของมนุษย์ให้เพิ่มมากขึ้นด้วยในระยะเวลาที่สั้นลงนะครับ การใช้นวัตกรรมมาประยุกต์ในระบบการบริหารจัดการด้านการศึกษาก็มีส่วนช่วยให้การใช้ทรัพยากรการเรียนรู้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เช่น เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับ ประเภทของนวัตกรรมทางการศึกษานะครับ มีอยู่ด้วยกันสองประเภท ประเภทที่หนึ่ง เทคนิคและวิธีการ ประเภทที่สอง คือสิ่งประดิษฐ์ วัสดุอุปกรณ์นะครับ คุณค่าและประโยชน์ของนวัตกรรมการศึกษาและการเรียนการสอนสรุปได้ดังนี้นะครับ หนึ่ง ช่วยพัฒนาศักยภาพและความสามารถสูงสุดของบุคคล สอง ช่วยขยายขอบเขตความรู้และโลกทัศน์ทางวิชาการได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม ช่วยลดปัญหาเรื่องความแตกต่างระหว่างบุคคล สี่ ช่วยเปิดโอกาสทางการเรียนให้กับผู้เรียนอย่างทั่วถึง ห้า ช่วยให้คนสามารถปรับตัวในสังคมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วได้ และ หก นะครับ ช่วยให้ผู้เรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ เทคโนโลยีความหมายก็คือการนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์ การนำแนวคิด หลักการ เทคนิค วิธีการ กระบวนการ ตลอดจนผลิตผลทางวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ในระบบงานต่างๆ เพื่อปรับปรุงระบบนั้นๆให้ดีขึ้น และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ การนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์และเอื้ออำนวยในด้านต่างๆ ดังนี้นะครับ หนึ่ง ด้านประสิทธิภาพ efficiency สอง ด้านประสิทธิผล effectiveness สาม ประหยัด economy และ สี่ นะครับ ปลอดภัย safety เทคโนโลยีสารสนเทศการศึกษานะครับ ความหมายก็คือการนำหลักการทางวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้เพื่อการออกแบบและส่งเสริมระบบการเรียนการสอน เป็นศาสตร์ที่ว่าด้วยวิธีการทางการศึกษา การพัฒนาและการประยุกต์วัสดุ เครื่องมือ วิธีการ เพื่อนำมาใช้ในสถานการณ์การเรียนการสอนได้อย่างเหมาะสมนะครับ ทั้งนี้เพื่อประสิทธิภาพในการเรียนรู้ของคนให้ดียิ่งขึ้นนะฮะ นอกจากนี้เทคโนโลยีทางการศึกษาเป็นการขยายแนวคิดเกี่ยวกับโสตทัศนศึกษาให้กว้างขวางยิ่งขึ้นนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากโสตทัศนศึกษาหมายถึงการศึกษาเกี่ยวกับการใช้ตาดูหูฟัง ดังนั้นอุปกรณ์ในสมัยก่อนมักเน้นในการใช้ประสาทสัมผัสด้านการฟังและการดูเป็นหลักนะครับ จึงใช้คำว่าโสตทัศนอุปกรณ์นะครับ ความสำคัญของเทคโนโลยีทางการศึกษา ซึ่งการนำเอาเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้นั้น ส่วนใหญ่จะนำมาใช้ในการแก้ปัญหานะครับ ในด้านการศึกษาก็เช่นเดียวกัน เพราะปัญหาทางด้านการศึกษามากมาย เช่น ปัญหาผู้สอน ปัญหาผู้เรียน ปัญหาด้านเนื้อหา ปัญหาด้านเวลา และปัญหาเรื่องของระยะทางนะครับ นอกจากนั้นการนำเทคโนโลยีการศึกษามาใช้ในการเรียนการสอน ก็เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทางการเรียนการสอน และเพิ่มประสิทธิผลทางการศึกษาอีกด้วยนะครับ บทบาทของเทคโนโลยีการศึกษามีอยู่ด้วยกัน สี่ บทบาทนะครับ หนึ่ง บทบาทด้านการจัดการ สอง บทบาทด้านการพัฒนา สาม บทบาทด้านทรัพยากร และ สี่ นะครับ บทบาทด้านผู้เรียน ประโยชน์ของเทคโนโลยีการศึกษานะครับ เรามาดูประโยชน์ที่หนึ่งก่อน ประโยชน์สำหรับผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนเนี่ยมีโอกาสได้ใช้ความสามารถของตนเองในการเรียนรู้อย่างเต็มที่ ผู้เรียนมีโอกาสตัดสินใจในการเลือกเรียนตามช่องทางที่เหมาะกับความสามารถของตนเอง ทำให้กระบวนการเรียนรู้เนี่ยง่ายขึ้น ผู้เรียนมีอิสระในการเลือก ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกเวลาและทุกสถานที่ ทำให้การเรียนเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดเวลาในการเรียนรู้ และผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้มากกว่าเดิมในเวลาเท่ากันนะครับ ทำให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทั้งในแนวกว้างและแนวลึก ช่วยให้ผู้เรียนรู้จักเสาะแสวงหาแหล่งการเรียนรู้ แล้วก็ฝึกให้ผู้เรียนคิดเป็นและสามารถแก้ปัญหาด้วยตนเองได้นะครับ ประโยชน์ข้อที่สอง ประโยชน์สำหรับผู้สอนนะครับ ทำให้ประสิทธิภาพของการสอนสูงขึ้น ผู้สอนสามารถจัดกิจกรรมได้หลากหลาย ทำให้ผู้สอนมีเวลามากขึ้น จึงใช้เวลาที่เหลือในการเตรียมการสอนได้เต็มที่ ทำให้กระบวนการสอนง่ายขึ้น ลดเวลาในการสอนน้อยลง สามารถเพิ่มเนื้อหาและก็จุดประสงค์ในการสอนมากขึ้น ผู้สอนไม่ต้องใช้เวลาสอนทั้งหมดอยู่ในชั้นเรียน เพราะบทบาทส่วนหนึ่งผู้เรียนทำเองนะครับ ผู้สอนสามารถแก้ปัญหาความไม่ถนัดของตนเองได้ ผู้สอนสามารถสอนผู้เรียนได้เนื้อหาที่กว้างและลึกซึ้งกว่าเดิมนะฮะ แล้วก็ง่ายในการประเมิน เพราะการใช้เทคโนโลยีมุ่งให้ผู้เรียนประเมินตนเองด้วยนะครับ ประโยชน์ด้านที่สามนะครับ ประโยชน์ต่อการจัดการศึกษา สามารถเปิดโอกาสของการเรียนรู้ได้อย่างแท้จริง ทำให้ลดช่องว่างทางการศึกษาให้น้อยลง สามารถสร้างผู้เรียนที่มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม ทำให้การจัดการและการบริหารเป็นระบบมากขึ้นนะครับ ทำให้ลดการใช้งบประมาณและสามารถใช้งบประมาณที่มีอยู่ให้คุ้มค่า แล้วก็สามารถแก้ปัญหาทางการศึกษาได้หลายประการนะครับ นวัตกรรมเทคโนโลยีการศึกษา หมายถึงการนำความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ทั้งวัสดุ อุปกรณ์ เครื่องมือ เครื่องจักรกลไก รวมทั้งเทคนิควิธีการต่างๆ มาใช้ประกอบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อมุ่งหวังให้การเรียนการสอนเกิดประสิทธิผลสูงสุดต่อการเรียนรู้ต่อผู้ศึกษา ตามจุดมุ่งหมายและวัตถุประสงค์ของหลักสูตรนั้นๆนะครับ นวัตกรรมเทคโนโลยีการศึกษา บทบาทกับการเรียนการสอนนะครับ หนึ่ง ช่วยให้ผู้เรียนได้กว้างขวางมากขึ้น สอง สามารถสนองเรื่องความแตกต่างระหว่างบุคคล สาม ให้การศึกษาดีขึ้น สี่ มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาสื่อการสอน ห้า ทำให้การเรียนรู้ไม่เน้นเฉพาะด้านความรู้เพียงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ หก นะครับ ช่วยเพิ่มโอกาสทางการศึกษาของผู้เรียนให้มากขึ้น นวัตกรรมเทคโนโลยีการศึกษา ข้อแตกต่างและความสัมพันธ์กันนะครับ นวัตกรรมคือความคิดและนวัตกรรมใหม่ๆ ที่นำมาใช้ในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง การดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ส่วนเทคโนโลยีก็คือการนำเอากระบวนการ วิธีการ และแนวความคิดใหม่ๆ มาใช้หรือประยุกต์ใช้อย่างมีระบบ เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะครับส่วนความสัมพันธ์ของเทคโนโลยีและนวัตกรรมก็คือการให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยความคิดหรือการกระทำใหม่ๆ จะถูกนำมาใช้ก่อน จนกว่าจะถูกให้เป็นส่วนหนึ่งของระบบงานในปัจจุบัน ดังนั้นความคิดหรือการกระทำใหม่ๆ ที่เรียกว่านวัตกรรมก็จะกลายมาเป็นเทคโนโลยีทันทีนะครับ สรุปนวัตกรรมเทคโนโลยีการศึกษา ก็คือการนำเอาเทคโนโลยีทางการศึกษาไปใช้ในกระบวนการเรียนการสอนนั้น เมื่อสถานการณ์ของการใช้เปลี่ยนแปลงไป เช่น ชั้นเรียนที่ผู้เรียนเปลี่ยนไป หรือเวลาที่ต่างกัน สิ่งเหล่านี้จะมีผลต่อประสิทธิภาพของวิธีการที่ผู้สอนนำไปใช้ในการเรียนการสอนทั้งสิ้น ในกรณีที่ใช้วิธีการนั้นต่อไป ซึ่งนับว่าเป็นการใช้เทคโนโลยี แต่ในกรณีที่ประสิทธิภาพลดลง ก็มีความจำเป็นที่จะต้องปรับปรุงวิธีการนั้นๆ หรืออาจจะต้องหาวิธีการใหม่ๆมาใช้ สิ่งใหม่ที่นำมาใช้ หรือวิธีการที่ได้รับนำเข้ามาปรับปรุง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนี้เรียกว่านวัตกรรมหรือ innovation นะครับ ในการดำเนินกิจกรรมด้านต่างๆ ก็มักจะเผชิญปัญหาต่างๆมากมาย มนุษย์จึงพยายามสร้างนวัตกรรมขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานะครับ เพื่อเปลี่ยนจากสภาพที่เคยเป็นอยู่ไปสู่สภาพที่อยากจะเป็น นวัตกรรมจึงเข้าไปเกี่ยวข้องกับวงการต่างๆ มากมายหลายๆวงการเลยนะครับ